คืนนี้ขอให้คุณวางทุกสิ่งลงไว้ก่อน ไม่ต้องคิดถึงอดีต ไม่ต้องกังวลอนาคต ไม่ต้องไล่ตามคำตอบใดๆ ไม่ต้องฝืนทำใจให้ดี แค่ปล่อยให้ใจได้พักเงียบๆบ้างก็พอ ทั้งวันเราแบกอะไรไว้มากมาย แบกความคาดหวังของตัวเอง แบกคำพูดของคนอื่น แบกความผิดพลาดที่เคยทำ แบกความกลัวที่จะเกิดขึ้น และแบกแม้แต่ความหวังที่ยังไม่แน่ว่าจะมาถึง แต่คืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องแบกอะไรอีกแล้ว คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนเก่งตลอดเวลา คุณไม่ได้ต้องเข้มแข็งทุกนาที บางคืน การปล่อยมือคือคำตอบที่ดีที่สุด ลองหลับตาเบาๆ ปล่อยให้ลมหายใจค่อยๆผ่อน ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องกลัวจะคิดอะไร ถ้าความคิดเข้ามา แค่รู้แล้ววาง ถ้าความเศร้าเข้ามา แค่รับแล้วปล่อย ถ้าความสับสนเข้ามา แค่ยิ้มแล้วมองผ่านไป ชีวิตเราไม่ได้ต้องแก้ปัญหาทุกปัญหาในคืนเดียว และหลายเรื่องต่อให้พยายามแค่ไหน ก็แก้ไม่ได้ในตอนนี้ ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่เพราะธรรมชาติมันต้องใช้เวลา เวลาที่เราหลับตาเงียบๆในคืนนี้ คือการยอมให้ใจได้พัก เหมือนร่างกายที่เหนื่อยก็ต้องได้นอน หัวใจก็ต้องมีเวลาที่จะไม่ต้องแบกรับสิ่งใด คืนนี้ขอให้คุณอยู่กับลมหายใจ อยู่กับความเงียบ อยู่กับความว่าง ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเป็นใคร คุณแค่เป็นคุณในแบบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เพราะความสงบไม่ได้เกิดจากการได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่มาจากการวางทุกอย่างลงได้บ้าง แม้แค่ช่วงเวลาสั้นๆก่อนนอน ก็มีค่าเท่ากับการพักผ่อนของจิตวิญญาณทั้งวัน บางคนมีเงินมากมาย แต่ใจไม่เคยได้หลับ บางคนมีความรักล้นใจ แต่ใจยังว่างเปล่า เพราะเขาไม่เคยหยุดคิด ไม่เคยวาง แล้วคุณล่ะ จะยังคิดเรื่องเดิมวนไปจนเหนื่อยใจเองทุกคืนอีกหรือ คืนนี้เปลี่ยนสักคืนหนึ่งเถิดนะ เปลี่ยนจากการหนีความคิด มาเป็นการเห็นแล้วก็วาง ปล่อยให้ทุกความคิดเป็นเหมือนสายลม เข้ามาแล้วก็ผ่านไป คุณไม่ต้องกอดมันไว้เลย เพราะธรรมะไม่ใช่แค่คำสอน แต่คือความจริงที่ใจเรารู้ได้เอง เมื่อใจสงบ มันจะค่อยๆมองเห็น เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องทุกข์มากเท่านี้ก็ได้ คืนนี้ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องฝืนดี ไม่ต้องบอกตัวเองว่าต้องเก่ง แค่ยอมรับว่าเราเหนื่อยแล้ว แล้วให้ความเมตตากับตัวเอง เหมือนที่คุณเคยให้คนอื่นมาเสมอ พักเถิดนะใจ หลับให้สบายในความสงบ ไม่มีใครต้องรู้ ไม่มีใครต้องเข้าใจ ขอแค่คุณรู้ว่า คุณกำลังพักอยู่ก็พอ บางคืน ใจเราก็เหมือนท้องฟ้าหลังฝน มีเมฆมาก มีลมแรง และมืดมิดจนมองไม่เห็นแสงดาว แต่รู้ไหมว่า เบื้องหลังความมืดนั้น แสงดาวยังคงอยู่ แค่ใจเราต้องหยุด เพื่อจะเห็นให้ชัดพอ เมื่อทั้งวันคุณใช้หัวใจไปกับการคิด คิดเรื่องงาน คิดเรื่องคน คิดเรื่องชีวิต คืนหนึ่งที่ไม่มีอะไรต้องคิด จึงเป็นเหมือนยารักษา ที่ดีที่สุดสำหรับใจ เราถูกสอนให้พยายาม จนลืมว่า บางครั้ง ไม่พยายามอะไรเลย คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด คืนนี้ไม่มีคำถาม ไม่มีคำตอบ ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ไม่มีต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่มีต้องรีบแก้ไข มีเพียงแค่ใจ ที่กำลังเหนื่อย และอยากพักแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าคุณจะรู้สึกหมดแรง ไม่เป็นไรถ้าคุณจะร้องไห้ในความเงียบ ไม่เป็นไรถ้าคุณยังหาทางออกไม่เจอ ธรรมะไม่เคยตัดสินใจคุณ ธรรมะเข้าใจว่า ชีวิตมันไม่ได้ง่ายเสมอไป แค่คืนนี้ ให้ตัวคุณได้อยู่เฉยๆอย่างแท้จริง ไม่ต้องยิ้มให้ใคร ไม่ต้องตอบแชท ไม่ต้องฝืนใจเข้มแข็ง แค่ขดตัวเงียบๆบนเตียง แล้วฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง คุณจะรู้ว่า การได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ คือการกลับมาหาบ้านของหัวใจ บ้านที่ไม่มีเสียงตำหนิ ไม่มีคำตัดสิน ไม่มีภาพเปรียบเทียบ ไม่มีใครดีกว่าหรือด้อยกว่า บ้านที่คุณไม่ต้องแสดง ไม่ต้องอธิบาย บ้านที่ใจคุณได้พักอย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเลือกไม่แบกสิ่งที่ไม่ควรแบก เหมือนกับที่เราไม่จำเป็นต้องถือก้อนหินหนักไว้ตลอด แม้จะรักมันแค่ไหน ก็ใช่ว่าต้องแบกมันเข้านอนทุกคืน คืนนี้ วางก้อนหินของใจลงก่อนนะ ไม่ต้องคิดถึงอดีตที่เปลี่ยนไม่ได้ ไม่ต้องจินตนาการถึงอนาคตที่ยังไม่มา ไม่ต้องทบทวนคำพูดที่เคยได้ยิน ไม่ต้องฟังเสียงในใจที่คอยบั่นทอนตัวเอง เพราะทั้งหมดนั้น คือสิ่งที่ใจคุณคิดขึ้นมาเองทั้งนั้น มันไม่ได้เป็นความจริงแท้ แต่เป็นแค่คลื่นบนผิวทะเลแห่งจิตใจ ถ้าคุณเงียบคอ ใจจะนิ่งเหมือนน้ำที่ไม่มีลม คุณจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำอย่างชัดเจน คุณจะเห็นความว่าง ความเบา และความจริงที่ว่า ไม่มีอะไรต้องแบกอีกต่อไป เสียงของธรรมะไม่ใช่เสียงดัง แต่เป็นเสียงเงียบในใจ ที่คุณได้ยินเมื่อทุกอย่างสงบ และเสียงนี้เอง ที่จะพาคุณไปสู่คำว่า พักได้จริงๆ คืนนี้ ให้ตัวเองได้มีสิทธิ์ในการไม่ต้องตอบทุกคำถามของชีวิต ให้สิทธิ์ตัวเองที่จะไม่เก่ง ที่จะไม่ต้องโอเค ที่จะรู้สึกอย่างที่รู้สึกได้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องขัดขืน แค่ยอมรับว่าใจเหนื่อย ก็เพียงพอแล้ว เมื่อใจเราได้พักพอ มันจะกลับมาเห็นโลกได้ชัดขึ้น เหมือนกระจกที่เคยฝ้ากลับใส เหมือนน้ำที่เคยขุ่นกลับนิ่ง และคุณจะเริ่มรู้ว่าชีวิตไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใจเคยคิด บางครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตมันแย่ แต่เพราะเราคิดมากไปกับเรื่องที่ยังไม่เกิด หรือกลับไปผูกพันกับสิ่งที่มันจบไปแล้ว เรากำลังยื้อทุกอย่างไว้ในใจ ทั้งที่ธรรมชาติกำลังจะพาเราข้ามผ่านมันไปอยู่แล้ว คืนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องยื้ออะไรอีก ไม่ต้องพยายามจะเข้าใจทุกเรื่อง ไม่ต้องหาคำตอบให้ครบ ไม่ต้องต่อสู้เพื่อจะรู้สึกดี คุณแค่อยู่กับลมหายใจอย่างเรียบง่าย สูดลมหายใจเข้าช้าๆ รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ รู้ว่าเรากำลังหายใจออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเปลี่ยนจังหวะ แค่รู้และอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นี่แหละคือธรรมะ ไม่ต้องไปหาจากที่ไหน ไม่ต้องอ่านเป็นเล่ม ไม่ต้องท่องจำ แค่เห็นในสิ่งที่เป็น โดยไม่ต้องดัดแปลง ไม่ต้องตัดสิน คุณจะรู้ว่าใจเริ่มสงบ เมื่อมันไม่ดิ้นรนอีกต่อไป บางครั้งการพักก็ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆ แค่มีความเงียบอยู่กับเรา เงียบอย่างเข้าใจ ไม่ใช่เงียบอย่างเหงา เงียบที่เต็มไปด้วยการยอมรับ ไม่ใช่การหลีกหนี คุณรู้ไหมคะว่า การรักตัวเองในคืนหนึ่งที่ใจยังไม่ดี คือการให้คุณค่าแก่ชีวิต คือการวางมือจากทุกสิ่ง แล้วกอดตัวเองอย่างอ่อนโยน แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่การที่คุณอยู่กับใจของคุณเอง คือการกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง อย่ารอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบแล้วค่อยพัก อย่ารอให้ทุกปัญหาจบก่อนแล้วค่อยสงบ เพราะความสงบไม่ได้มาหลังจากปัญหาหาย แต่มาพร้อมกับใจที่วางได้ แม้ยังมีปัญหาอยู่ คืนนี้คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร คุณไม่ต้องหายเศร้า ไม่ต้องลืมอดีต คุณไม่ต้องพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ คุณแค่พักให้เต็มที่ในคืนนี้ แล้วเช้าพรุ่งนี้จะต้นใหม่โดยที่ใจคุณมีกำลังมากขึ้น ธรรมะไม่ได้หายไปไหน มันอยู่กับคุณในทุกลมหายใจ แค่ใจคุณเงียบพอ ใจจะเริ่มฟังมันออก และคืนนี้เสียงของธรรมะอาจกระซิบว่า พอแล้วนะ วันนี้พอแค่นี้ก็พอ เธอทำดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรต่ออีก หลับเถอะนะ ให้ใจได้พักเถอะ ไม่มีอะไรต้องแบกไปกับพรุ่งนี้อีกแล้ว ขอให้คุณหลับอย่างสงบ ปล่อยให้เสียงของธรรมะค่อยๆ กล่อมใจ และขอให้ทุกค่ำคืนข้างหน้า คุณได้พบกับความเบาสบายที่ใจปรารถนา คืนนี้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะ ปล่อยให้ใจได้พักเถอะค่ะ